เจ้าเอ๋ยเจ้าพระยา ทั้งธา รามานานไกล เอิบอาบกำสาบใจ หล่อเลี้ยงไทยเลื่องลือนาม เป็นที่แห่งศีลธรรม รุ่งเรืองล้ำร่มอาราม โลกร้อนไฟลุกลาม แดนสยามยังร่มเย็น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสยามคืนชีพ ตอนวังวนรอบกรุง วันนี้นะคะอยู่กับดิฉันวิราวันบุญสำเร็จค่ะ คุณผู้ชมก็คงจะเห็นว่าดิฉันเนี่ยใส่ชุดไทยใช่ไหมคะ และด้านหลังของฉันเนี่ยก็คือวัดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมายังวัดต่างๆค่ะ เพราะว่าในกรุงเทพของเรานะคะมีวัดที่หลากหลาย แล้ววัดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของกรุงเทพมหานครค่ะ วัดแรกนะคะที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือวัดอรุณราชวรารามค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจภายในวัด พระปรางใหญ่วัดอรุณ ถือได้ว่าเป็นศิลปกรรมที่สง่าและโดดเด่นที่สุด ก่อสร้างโดยช่างฝีมือที่มีความชำนาญ โดยบนพระปรางประดับด้วยเครื่องกระเบื้องเคลือบ และเครื่องถ้วยชามเบญจรงค์ที่นำเข้ามาจากจีน ซึ่งมีลวดลายอันงดงามเป็นของเก่าแก่และหายาก โดยได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์เรื่อยมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ส่วนทางเข้าด้านหน้าวัดอรุณจะมีซุ้มประตูยอดมงกุฎและรูปปั้นยักษ์ รูปปั้นยักษ์ก็เป็นอีกหนึ่งในจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวมักจะมาถ่ายรูปกัน ซึ่งก็จะมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับยักษ์วัดแจ้งแห่งนี้ คู่กับยักษ์วัดโพที่อยู่ฝั่งตรงข้าม รวมถึงหอระฆัง ภูเขาจำลอง และพระพุทธรูปต่างๆภายในวัด
หลังจากที่เราได้เยี่ยมชมความงดงามของวัดอรุณไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัดโพ ซึ่งวัดโพเป็นวัดที่รวบรวมความรู้ด้านการแพทย์โบราณ ประติมากรรม สถาปัตยกรรม วรรณกรรม อีกทั้งยังมีเรื่องของตำรายาที่เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับคนรุ่นหลัง และเป็นจุดเริ่มต้นของการทำวรรณคดีไทย เรื่องลิลิตตะเหล่งพ่าย
วัดโพ หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วรมหาวิหาร หนึ่งในปูชนียสถานที่สำคัญแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และสำหรับการมาเยือนวัดโพนั้น คงต้องใช้เวลาทั้งวันในการศึกษา แต่หากมีเวลาจำกัด ผู้มาเยือนอาจเลือกชมสิ่งสำคัญที่เป็นจุดเด่นที่ไม่ควรพลาด นั่นก็คือพระพุทธไสยาสน์ซึ่งเปรียบเสมือนภาพแทนสัญลักษณ์ของวัดโพ รวมทั้งเป็นความงามในรูปแบบ Amazing Thailand ที่ปรากฏออกสู่สายตาชาวโลก พระพุทธไสยาสน์เป็นพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหู ประดิษฐานอยู่ในวิหารพระพุทธไสยาสน์เป็นพระพุทธรูปนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร และใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศไทย โดยเฉพาะศิลปะการประดับมุกที่ฝ่าพระบาทนั้น มีลักษณะพิเศษคือ มีประดับมุกภาพมงคล 108 ประการที่พระบาท ซึ่งเป็นคติความเชื่อที่ปรากฏในคัมภีร์ชินาลังการดีกาของลังกา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เป็นผู้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อครั้งปฏิสังขรณ์วัดครั้งใหญ่ ด้วยขนาดของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ จึงต้องสร้างองค์พระพุทธรูปขึ้นก่อน แล้วจึงสร้างวิหารครอบองค์พระภายหลัง ส่วนจารึกวัดโพหรือมรดกโลกวัดโพ ซึ่งรัชกาลที่ 3 ทรงให้นำองค์ความรู้จากปราชญ์ของไทย เช่น ตำราการแพทย์ โบราณคดี วรรณกรรม โคลง ฉัน กาบ กร จารึกลงบนแผ่นหินอ่อน ประดับไว้ตามบริเวณผนังภายในวัด รวมถึงยังมีรูปปั้นฤาษีดัดตน และรูปปั้นตุ๊กตาจีน ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของวัดโพที่เป็นสัญลักษณ์ และโดดเด่น สร้างแรงดึงดูดจากนักท่องเที่ยวได้อีกด้วย
ถัดจากวัดโพนะคะ เราก็มากันที่วัดพระแก้วค่ะ ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยมาอย่างยาวนานค่ะ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ความสวยงามนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข้างหลังของเราก็คือวัดพระแก้วค่ะ ที่อยู่ในพระบรมมหาราชวังนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปเยี่ยมชมวัดพระแก้วกันเลยดีกว่าค่ะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดในกรุงเทพมหานครที่พลาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่า วัดพระแก้ว เป็นเหมือนวัดคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น พร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปีพุทธศักราช 2325 ไว้เพื่อเป็นที่บำเพ็ญพระราชกุศล วัดพระศรีรัตนศาสดารามนั้น สร้างภายในบริเวณพระบรมมหาราชวัง จึงไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ เพราะมีแต่พุทธาวาสไม่มีสวนสังฆาวาส วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหยกทั้งองค์ และมีพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรง พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรมาตลอด โดยพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี ทุกพระองค์จะทรงประกอบพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรง พระพุทธมณีรัตนปฏิมากรในวันเริ่มฤดูเป็นประจำทุกปี พระวัดที่สำคัญจึงมีการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ทุกๆ 50 ปี พระอุโบสถขนาดใหญ่มีกำแพงแก้วล้อมรอบ มีสถาปัตยกรรมที่งดงาม ประดับด้วยครุฑยุดนาค หล่อด้วยโลหะปิดทอง มีเสาราย หล่อด้วยทองแดงล้อมรอบทั้งสี่ด้าน โดยผนังด้านในโดยรอบเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังต่างๆ เช่น เรื่องราวพระพุทธประวัติ ทศชาดก ภาพเทพชุมนุมตามแบบที่สืบเนื่องมาจากสมัยอยุธยา ภาพกระบวนพยุหยาตราทางชลมารค และในส่วนของพระศรีรัตนเจดีย์ เจดีย์ทรงลังกาที่สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากลังกานั่นเอง
และนี่ก็เป็นวัดในกรุงเทพมหานครที่มีความเป็นเอกลักษณ์ มีทั้งความสวยงามและความน่าสนใจ ที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ค่ะ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความงดงาม และเรียนรู้ประวัติศาสตร์ต่างๆ ที่น่าสนใจของวัดนั้นๆ อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์ให้วัดอยู่คู่กับคนไทยไปอย่างยาวนาน